ไม่ได้ซื้ออันก่อนอันนั้นก็เอียงเขาเลย
Before after
เออ
ยิ้มท้าย
แค่ว่าละไม
นี่ครับเป็นไก่อบฟางสูตร
แกยาความลงแห้ง
น้องรัก พอละเอาดินถมมานี่
เอาน้ำมาไว้นั่นเด้อ
เอาน้ำมาสาดข้าง
เพื่อ
เอากันมันลามเนาะ
ๆลมแห้งเด้อ
เอา
เอา
ยางมานี่ติ
โอ้ย มันบ่ลามหรอก
อีหยัง
สิลามมันใส่หญ้า มันบ่แม่นหญ้า
ถือไว้ยี่บ่แม่งวะ
มันบ่แม่นหญ้าตายเนาะ
ไปหาอยู่เบิดมื้อกองมันสิสุกอยู่บ่ล่ะลุง
ขนาดสี่กองยังไหม้
นะ
มันค่อย
แต่ว่ามันไหม้ข้างๆนี่ตรงกลาง
เดี๋ยวมันก็ไหม้มาหากัน
โอ้ย ฮ้อน
บรรยายนี่เสร็จล่ะ ถ่ายคลิปก็ได้
โอ้ย บรรยายบ่เป็นเด้
แรงไป
ลุงก็เอาไว้บรรยายเองลุง
ไม่ได้ใส่ทีละเยอะกว่านี้หรอก
บัดทีนี้ก็ปล่อยให้มันอ่อนๆ
ปล่อยอ่อนเฮาก็จั่งใส่
ทีนี้ก็ทยอยใส่น้อยๆ
เออ
ไม่ได้ใส่ทีเยอะกว่านี้ มันจะไหม้ก่อน ก็เผาข้าวหลามเนาะ
เอาใส่ว่าสิเผาข้าวหลามกัน
ทำตรงนี้เนี่ย ใต้ร่มนี้เผาข้าวหลามแล้วก็
คือว่าสิเผาข้าวหลามซั่นน่ะ
มื้ออื่นเผาข้าวหลาม
บ่
ข้าวหลามแล้วก็ปูเสื่อ
ยังอยู่บ้านอยู่ป้า
หนาวเลย
นี่อบฟางครับ กองแรก ไฟแรก วันนี้ตัวนี้ทุ่มครึ่ง จับเวลาไปเลยครับ 2 ทุ่มสุก
ดังโป่ง
จริงก็อบที่หาดที่เรือน่ะ เขาจะเอากาบมะพร้าวรองข้างล่างด้วย กาบมะพร้าวรองข้างล่าง แล้วฟางใส่ พอฟางมันไหม้หมด มันก็จะไปไหม้อยู่กับกาบมะพร้าว ใช่ หาดที่เรือเขาไม่ทำกัน
เออ ก็ปล่อยอะ เพราะว่าเขาบ่เดียว
แต่ว่าเขาเห็นขายอยู่ตลาดตัวละ 100
ใส่ข้างบน เขี่ยถ่านแดงๆ มาใส่ข้างบนมัน เอาไฟแดงๆ มาไว้ข้างบน
มันจะลั่นไปเรื่อยๆ
ใส่ทีละน้อยได้ดิ มันเยอะไป
เออ นี่แหละ เขาค่อยอบไปเรื่อยๆ โอ้ย ตามสูตร
ใส่ทีละน้อยๆ หรอก หลายโพด
เอาขึ้นใส่ โอ้
เอาจากแนวลม
นี่ล่ะ ค่อยอบ ถ้าหม่องใดมันบ่ไหม้ มันบ่มีไฟ เฮาก็เอามาใส่
ทางนี้นะลุงใส่หลายเดี๋ยว
เคลียร์เหีย เครื่องคลิปตัวเคลียร์ ยกปี๊บออกเลย เนี่ย ให้มันนี่ก่อน เอาผ้ามาก่อน เอาผ้ามา
เสียมกับหอนนี่นี่
เอาผ้าซุบน้ำมาตัวเนาะ
เนยผ้าหนาๆ มาเบิ่ง
ไป มาโลด
เบิ่งก่อนนะ ว่าต้องยกผู้เดียว จังเที่ยง
ซื่อ
ดินยังไม่ออกเยอะเลยอะ
อันนี้
กล้วยซะก่อน กล้วย
เออ เข้าใจอยู่ เข้าใจอยู่ พอ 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 มันสิสั่น
เอาเพื่อน
ไม่ไหม้
พอดี พอดี
ฝั่งนี้ โอ้ย ไหม้
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวให้เอาคลิปใกล้ๆ ก่อน งามอยู่ ถือแน่
ฟางมันเยอะไป
นี่ครับ สูตรสวรักษ์ โอ้ ไก่เหลือง โอ้โหยเลย
อีได้ ได้ลูก
โอ้ย ไหม้หมดเลย หัวก็ไหม้ คอก็ไหม้
ไม่ไหม้ ไหม้ภายนอกไม่เป็นไร
ไม่นี่เรา
ถ่ายรูปไปให้
หอม
เวลาแล้วบัดนี้เฮาก็ต้องลดไฟลงอีก เพราะเมื่อกี้เอาไฟใส่เยอะ
มันหอม หอมกรุ่นอยู่
แต่ว่าข้างใน
ไก่อบครับ สูตรสวรักษ์
น้ำมันมันก็เอาไว้ด้วยนะ น้ำอะ น้ำมันที่มันหยดลงมันเอาใส่ถ้วยไว้
เอาแล้ว เออ เอาซะเนาะ
เอาใส่ถ้วยไว้เลย
นี่ครับ นี่ครับ สูตรคนทำ
เอาถาดมาใส่บัดนี้
เอาถาดมาใส่
ขวดตัวอื่นมา
เรื่อยๆ เป็นยามไปเอาถาดนี่ล่ะ ถาดอยู่ครัวไป เอาถาดมาใส่ตัวนี้ด้วยอีกตัวหนึ่ง ย่างสองตัว
จริงต้องแยก เอาก่อนเอาฟางตัวสุดท้ายใส่
สุดท้ายมัน
แบบมองใหญ่ดิ
สุกอยู่นี่พอดีเลยโอ้กำลังกรอบ
เอาขึ้นนี้นะ
กำลังกรอบ
ไก่ภูเขาไฟ
สูตรมึงนี่เบิ่งหน้าคนสูตร
ปรุงหมดแล้วล่ะ
กำลังเหลือง
เดี๋ยวจะขอไปอาบแล้วก็จะ
หอมเลยพอดี
ต้อง
อ่ะเสร็จไปแล้วครับหนึ่งตัว
ช้อนมาชิมน้ำซุปมันดู
ครับเสร็จไปแล้วหนึ่งตัวเลขหนึ่งตัวครับพี่น้อง
มันก็จะนัวไหม
เสียมเมืองน้ำบ่
แม่ถ้ามันบนัวมันจะได้
เอาดินแตะบางทีล่ะ
มันแห้ง
เป็นได้กินด้วย
อะไร
มันสุกแล้วนี่บนเนื้อเหลืองครับบ่นี่น้ำมันจะเป็นยังน้ำมันกันเอาไปทำน้ำจิ้ม
ถ้าเขา บ่ตำแบบพริกใหม่
น้ำมันเข้าให้น้ำจิ้มใส่น้ำจิ้ม
น้ำมันดีแหละนัวน้ำนัว
เออ นี่ครับไก่สูตรเด็ด น้ำงามงามงาม
ประมาณ25 นาที ต้องปรุงไฟ
เป็นตั้งแต่
แซ่บปานนี้ล่ะ
ถือไว้ เอาฝาหม้อขึ้นหม้อไป
เอาขึ้นทางตู้กับเขาเด้อหน่อยบ่สั่นเรียบร้อยบ่ได้กิน
ก่อนจะมี ที่พริกมันก่อนพริกให้มันโดนน้ำมัน ด้วยโหลดจะไปล้างเอา นี่ล้างมาแล้ว <laughs> นี่ล้างมาแล้วยัง
อันนี้สูตรผมนะครับ
เฮ็ดอีหยัง
ตำน้ำพริกจนมือพอง
เอาละ
บอที่แปลมาใหม่บ่
เอาในสูตรงั้นสูตรคำปลายงั้นนะ
แซ่บบ่แซ่บ
โลกแนวอันแปะอยู่ไส ทงเสือลุงบ่
อะไร นี่อ่ะ
แนวแปะ
เปิดแล้ว
อยู่ในถุงนั่นล่ะเดี๋ยวเอาใส่ก่อนหลีได้อยู่หั่นล่ะจังเฮีย
ไอ้ น้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มนี่สูตรคำปลาย
น้ำหมัก
เอาตำหมักนะครับ
ยัดลงไปเลย เอาลงยัดลงอีก
โอ้ยเพิ่นมันติดตัวนี้มัน เอาขึ้นมาใหม่เอาออกมาใหม่เนี่ย
ไหน ติดอะไร
เอาออกมาใหม่เออเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเออดึงออกมาโอเค ลงอีกลึก
แค่นี้
ตลก
ละเอียดขนาดนั้น
ๆมันจะล้มอ่ะมันเอ็นไปทางโน้น
อ้าว
เอาหัวไปฝั่งพุ่น
เอาหัวมาผีลูกเอาหัวมาทางหน้า
แมนมันหนักมันหนัก
เอาหัวมาทางหน้าเมีย
เออ
เอาหัวมาทางหน้า มาถึงจับมาพี่
เอาขัดปีกมันใหม่ด้วยนั่น ขัดปีกมันใหม่ด้วย โอ้ยมันจะล้มไปทางโน้น
เอาหัวมาทางนี้ก็ได้
นี่แหละตามธรรมศาสตร์มันนี่แหละ
ลูกมา
เอาคอมันมาทางนี้มันจะล้ม
มัน เออพอดี
เอาปีกมันไปขัดใหม่ที่หล่ะ โอ้ยนี่ขัดแบบทางนี้เนี่ย
คนบ่ได้เฮ็ดเอง
โอเคนั่นแหละโอ้ยขวดล่ม
ใบกล้วยใบกล้วยกันได้ไหม นี่ครับปิดตัวที่สองนะครับ
โอ้ยดี
พ่อ
คือจึงบาขี้สร้างสูบยา เข้ามายำใจ ยามเห็นแม่ต้องน้ำตาไหล ย้อนลูกชายคนนี้ ให้ยากนำอยู่บ่เว้น ใหญ่บ่เป็นจักที เห็นลูกที่บ้านเพิ่นดี แต่ลูกแม่ตี บ่เข้าท่า เป็นลูกผู้ชายแท้ๆ เฮ็ดให้แม่ต้องเสียน้ำตา คือสัวแท้ชาตินี้เกิดมา ขอน้ำตาล้างตีนให้แม่ บักคำพานที่คนสา หยดน้ำตาแม่ทำให้แค่ ใจแม่คงเจ็บหนัก ลูกมันสัวคักที่ลืมดูแล บักโตปัญหาคนเดิม สิเป็นคนดีแล้วได้แม่ สิตั้งใจลบเฮ็ดดีกว่าบาดแผล สิบ่ให้แม่เสียใจ น้ำนมแม่เลี้ยงมาพาใหญ่ ลูกตอบแทนด้วยน้ำตา ยามเห็นแม่ต้องนำแก้ปัญหา ย้อนลูกชายก็ไว้ ลูกที่บ้านหาเงินให้แม่ แต่ลูกหาแต่เรื่องให้ ใหญ่จนมาเรียกคนบ่ได้ ยังพอกำกา สัญญาน้ำตาแม่ครับ ในผลงานเพลงช้าๆ ในรอบนี้ พิเศษให้สำหรับลูกผู้ชายทุกๆ ท่านนะครับ เป็นลูกผู้ชายแท้ๆ เฮ็ดให้แม่ต้องเสียน้ำตา คือสัวแท้ชาตินี้เกิดมา ขอน้ำตาล้างตีนให้แม่ บักคำพานที่คนสา หยดน้ำตาแม่ทำให้แค่ ใจแม่คงเจ็บหนัก ลูกมันสัวคักที่ลืมดูแล บักโตปัญหาคนเดิม
เอาไฟมาส่องนี่แหละเอาไฟมาส่องไกลๆเปิดพิสดาร เปิดพิสดารครับตัวที่สอง ตัวที่สองนะครับ หนึ่งสอง
เบาๆ เบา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  สุกไหม โอ้ยตาย
โอ้
ตายแล้วไฟแรงโทษ
โหด
สุกเกินบ่ สำรวจก่อนหอมหอมหอม
ไฟแรงเกิน
ดำดี
ไฟแรงเกินนี่ขนาดเอาแค่20 25นาที20 นาทีได้
อ๋อ
ใส่ไฟแห้งโหดเนาะต้องเช็ด
ไม่นอก ไม่นอกสุกใน
ไฟแรงไฟแรง
บ่ไหม่บ่ไหม่พอดีพอดี
บูดพอดี
เอามีดมาเฉือนมันก่อนเลย เอามีดมาเฉือนออกก่อนเลย
พอดีแล้วนี่
เอามีดมาเฉือนออกก่อนเลย
พอดีอยู่
แสดงว่าไอ้ตัวสุดท้ายไม่น่าใส่เลยเนาะ
โอเคครับนี่ตัวที่สอง
ไอ้ฟางตัวสุดท้าย
ตัวละ20 นาที โอเคครับคลิปนี้การไก่อบฟาง สูตร คำปายกับสูตรสวรักษ์นะครับ
เสียซื่อเสียซื่อ
<laughs>
เราไม่รู้ เฉือนมันออก
ให้มาเลย
ไฟแรงมาก ตัวที่สองนี่ใช้เวลาช้าใช้เวลาไวกว่าตัวแรก
สาวอีสานเป็นคนดอกฮักแท้ได้เห็นกับแพ้ฮักจนหมดสิ้นสาวอีสานเป็นคนดอกฮักแท้เห็นบ่าวกับแม่ฮักจนหมดสิ้นแต่บอกภาษาน้ำอายบอกเป็นแต่บอกกับแม่น้ำอายบอกเป็นอยากได้สอนน้องเล่นเพลงกันตึม เอ น้องเป็นสาวอีสานน้องพัดถิ่นได้เห็นสุรินทร์ที่นี้น้องแสนปลื้มน้องไอ้สาวอีสานน้องพัดถิ่นได้เห็นสุรินทร์ที่นี้น้องแสนปลื้มดินแดนมีเพลงน้องกันตึมน้องเป็นสาวเห็นบ่าวน้องกันตึมดันเช้าปึ้มปึ้มเป็นภาษาค่ะแม่ ต้องมนเขาแล้วหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่ๆต้องมนเขาแล้วหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่ๆจ้องตาใจสาถึงใจแต่จ้องตาใจเต้นจะตักแท้ผู้บ่าวเขาแม่อีสานใต้ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนกันละกันนะคะ ฝากตอนก่อนร้องก่อนลำสะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ในช่วงแรก ละสายลมบอยเย็นคอย
เอาเค้กมาโหลด
ใครจะผูกสนตะพาย
ก็บอก
เป็นยุคมากกว่าเดียวกัน
คนละส่วนคนละไม่ได้ บ่เลยก็เป็นหยดกับที่เขาทำการอยู่
เดือนหลังมันจะแต่เดือนก่อนจะได้
ถามไอ้น่ะน่าเอาตัวที่ไหน อยู่ในป่าอยู่ดง เพราะว่าคือว่าไปหาเห็ดหาหยังไปเกิดอยู่กลางดง
โอ้ย บ่ว่า ที่นอนเป่าหมอกันใกล้แม่ แต่ก็ไปมันนอนนั่ง แค่ขานอนนะ
แต่ว่ามันนอนนั่ง นอนนั่งไผ
อ่านคำบรรยายจดหมายถึงพ่อ หนูยังรอวันพ่อกลับบ้าน
คนเขากำ
กล้ามะละกอที่พ่อนั้นหว่านยังลูกไม่ได้ลูกโตน่าดู
แต่ว่านี่บ่ค่อยเห็นใครอยู่ไฟแล้ว
กระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบ่าพุ่มกระดังงาเหลือสูงประตู ถ้าตะวันชูคอชูคอรออยู่ คงจะเงอดูคอยบอก
ใจดำ มันอารมณ์มันกินมันยังบ่กินแหลกเลยมา
เบิ่งสารคดีไอ้เบิ่งเสือมันกินสัตว์เนี่ย มันแกะกิน
แม่อธิบายที่พ่อไปทำงานเพื่อเงินเพื่อบ้านและเพื่อลูกยา จะมีบ้านโตมีรถโกสง่า
ลูกโทรศัพท์
เหมือนดัง
เอาหวาน อีหวานบ่กินหยังบ่
พอไปคราวนี้แม้จะยาวนาน พวกเราทั้งบ้านเป็นกำลังใจ แต่บางคืนแม่สะอื้นร้องไห้ แกล้งหลับไปสงสารแม่จัง ส่วนน้องหญิงยิ่งยามเย็นยามอ้อนประจำเหตุผลไม่ฟัง ไม่เอาบ้านโต ไม่เอาทุกอย่าง จะเอาขี่หลังของพ่อคนเดียว กระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบ่า พุ่มกระดังงาเลื้อยสูงประตู ถ้าตะวันชูคอชูจอ
แต่ว่าหลอกออกก็บ่ดำดิ
คงจะเงอดูคอยพ่อกลับ
ซีเคยกิน
สุดท้ายนี้ขออวยพรให้พ่ออยู่แดนไกลมีใจเด็ดเดี่ยว ขอพระคุ้มครองยามใจห่อเหี่ยว ปกป้องและเลี้ยวร่ำรวยกับ
ตัวนี้กิน
กระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบ่า พุ่มกระดังงาเลื้อยสูงประตู ถ้าตะวันชูคอชูช่อรออยู่ คงจะเงอดู
เออ ว่าสั่งทางเสานี่หยัง
กระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบ่า พุ่มกระดังงาเลื้อยสูงประตู ถ้าตะวันชูคอชูช่อรออยู่ คงจะเงอดูคอยพ่อกลับมา
กินมันเป็นหยัง
กระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบ่า พุ่มกระดังงาเลื้อยสูงประตู ถ้าตะวันชูคอชูช่อรออยู่ คงจะเงอดูคอยพ่อกลับ
สั่งให้เราส่งมานี่ หรือให้เราส่งไป
ฮะ ส่งไปหม่องเก่า
เออ ส่งไปหม่องก็ติดต่อเราได้สั่งให้
อ๋อ เอาไปต้มเอาบ่
เป็นเม็ด มัน เออ ทางเข้า
กินดีๆ แล้วก็กินแล้วไปล้างมือมันหนาว แม่นอีกเนาะ
เป็นเม็ด 500 ตัวสักอันหนึ่ง ก็แบบต้มเนาะ
กินอะไรกันข้าวแซ่บเลย กินหนักหลายถุงเลย มันขาดมันตักตา แม่คัน
จ้อย
เชื่อเอามา
เจ้านำมาขายให้เจ้าอยู่ ไอ้สีดบักพริก บ่แม่น ถือมาให้เบิ่งในรถ มันสิลืม เบิ่ง สุนัขทั้งหลายแหละ
ทางนี้ ทางนี้
คิดถึงนางฟ้าอรชร ป่านนี้นางนอนหลับแล้วหรือ เสียงใจนวล ข้าจ้องจ้องอยู่ในภวังค์ เรไรเสียงไก่แว่วดัง ยิ่งฟังยิ่งเหงาจับใจ เดินทางกลางทุ่ง กลางหมู่เดือนและหมู่ดาว แหงนมองฟ้าดังมองหา คนยาวว่ามาอยู่ในสายลม ผู้ใดสดต่างเหน็บหนาวและคืน น้ำตาหยดหยดรัก อยู่ในสองตา หวั่นไหว ใจและโอ้มาวันเดิน